สวัสดีจ้าเช้านี้เรามากันที่ สนามฟุตบอลสำเภาแสนนะครับ เขตคันนายาวนะครับกรุงเทพมหานครนะครับโอ้โหวันนี้ได้เข้ากรุงเทพนะครับ <laughs> พอดีลูกชายนะครับไป คัดตัวนะครับติด ของ สโมสร นะครับ PT ประจวบนะครับรุ่นอายุ14 ปี วันนี้ก็เลยต้อง นะครับ มารายงานตัวแล้วครับเพื่อฝึกซ้อมนะครับเป็นวันแรก ก็ตามกำหนดการก็9 โมงนะครับ ออกจากสมุทรปราการมา ตั้งแต่7 โมงนะครับ7 โมงเช้า มาถึงนี่ก็ เกือบ8 โมง <laughs> มาก็ ยังไม่มีใครมาเลยครับ มาถึงก่อนเขาเลยแต่เช้า ก็เลยพาเดินดูสนามก่อนครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ขนาดมาตรฐานเลยนะครับ เด็กผู้ปกครองทยอยกันมาแล้ว โค้ชก็รอเด็กๆรายงานตัว ก็รุ่น49 14 ขวบ ปันปันใส่รองเท้าให้พี่หน่อย เร็ว รองเท้าเริ่มคับแล้วครับ ปีละ3 คู่มั้งเนี่ย อันนี้หนูรุ่นอะไรนี่49 ฮะ
นะเห็นไหม
50คนหนึ่ง
อันนี้ก็ 50
อ๋อ สองคน
เห็นไหมน้องมาแล้ว
อันนี้50ใช่ไหมโหตัวใหญ่กว่า นี่50นั่นเนี่ยตัวใหญ่กว่าปอนปอนนี่ เฮ้ยเน้นตัวใหญ่ไว้แรงปะทะ แต่ละคนมาจากต่างที่ต่างถิ่นกันเลย
ชิษณุพงษ์
ชิสนุพงษ์ชานะรงค์
ชาญณรงค์ 3 สิงหา 49 โอเค
ตอนนี้โค้ชเรียกตัวนักเตะแล้ว อันนี้รุ่นอายุ13 14นะครับ
เขียวๆเนี่ย มาพื้นเขียวๆนี่เงินทั้งนั้น ที่น้าพูดอย่างนี้เพราะทุกวันนี้น้าเองเอามาอยู่ ขนาดอายุน้อยละน้อยที่อยู่ในโลกตอนนี้75อายุ75แล้ว ยังสามารถที่เอาเงินนี้ได้จากสนามฟุตบอลได้ก็เป็นโค้ช
ใช่
นะครับขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจ นะครับเสียเวลามาแล้ววินาทีนี้ต้องมีค่าสำหรับพวกคุณ นะครับน้าจะสอน ในเรื่องของการจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเป็นยังไง น้าอยู่ในสมาคมฟุตบอลเป็นโค้ชทีมชาติมาทั้งหมด17 ปี นะครับ17 ปีส่วนใหญ่จะคุมเยาวชน14 16 19 21 22 23นะครับเป็นหัวหน้าโค้ชหมด สิ่งที่ดีที่สุด พาฟุตบอล17 ปี ไปชิงแชมป์โลกที่นิวซีแลนด์มาแล้วรุ่นรีซอร์ นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนี่ก็สอนมาหมดแล้วพวกนี้นะครับทุกอย่างต้องมีวินัย มี4ข้อที่พวกเราจะต้องจำไว้เลยนะฮะ ข้อที่1คุณต้องศึกษาเรียนคุณต้องเรียนหนังสือ นะครับฟุตบอลมันเป็นช่วงสั้นๆ มันเป็นไปเบิกทางถนน ที่คุณจะต้องเดินไปสู่ความสำเร็จในอนาคตแต่คุณต้องเรียนหนังสือ ข้อที่2คุณต้องควบคุมประเมินประมาณตนเองก็ได้คือความประพฤติของคุณ ข้อที่3คุณต้องเข้าใจเรื่องของ นะครับ การพักผ่อน อาหารการกินและเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา ข้อสุดท้ายคือสม่ำเสมอในการฝึกซ้อม นะครับ แล้วคุณจะไปได้ นะครับไปได้ทุกอย่างไปได้ ฟุตบอลสามารถสร้างฐานะได้จำไว้นะครับ ชีวิตน้าเหมือนกัน มาจากโคลน เป็นเด็กที่ยากจนแต่ฟุตบอลสามารถสร้างฐานะตัวน้าได้เข้าทำงานที่การท่าเรือ เป็นโค้ชการท่าเรือเป็นโค้ชทีมชาติ นะครับได้นั่งเครื่องบินไปไกลๆไปยุโรปไปไหนในเอเชียทั้งหมดก็เพราะฟุตบอล งั้นพวกคุณทำได้การพักผ่อนอย่านอนดึก นะครับอย่านอนดึกแล้วมันจะไปได้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้านั่นเลยนะเอาโอเคนะครับ
ยกให้น้าเลยครับ
เอางี้ เอาก่อนว่าใครเป็นผู้รักษาประตู มายืนนี่เลยครับยืนนี่เลยครับ อีกนิดนึงเอากลับไปใหม่กลับไปใหม่ น้าจะสอนพวกเราให้ทุกคนเป็นมืออาชีพ นะครับ ไปคัดที่ไหนไม่เป็นไปลองใคร คนเขาบอกว่าใครเป็นผู้ประตูใครเป็นอะไรตาอะไรปั๊บรีบไปเลยเดินเลยไม่ใช่เดิน โค้ชบอกกลับบ้าน นะครับทุกอย่างต้อง active เวลาโค้ชเขาบอกให้นับ อะไรหนึ่ง สอง นั่นตุดแล้วต้องบอกหนึ่งสองแสดงความ กล้าหาญออกมาแสดงของการเป็นนักกีฬาออกมาไม่ใช่งอกแงกงอกแงกเดินนะครับเอาใครเป็นผู้รักษาประตูเดินออกมาเลยไป มันต้องอย่างนั้นโอเคกี่คน
3 4 5 6 7 8 9 20
นับใหม่
1 2 3 4 5
ที่บอกให้ฟังที่นับใหม่ว่าทุกคนต้องมีสมาธิในการเล่น นะครับเหมือนกัน นะครับ ทุกคนต้องมีสมาธิ ตรงนี้ทำอะไรทำอะไรฟุตบอลสมัยใหม่นี่ไม่ใช่โค้ชกดปุ่มแล้วต้องเล่นตามที่โค้ชบอก คุณต้องคิดเองทำเองแต่โค้ชจะฝึก เลือกปุ่มคุณจะเอามีทั้งหมด10ปุ่มคุณจะเอาปุ่มไหนคุณเลือกเอาเองในสนามไม่ใช่บอกว่า ผู้ตัดสินครับ ผู้สู้อยู่ก่อนอยู่ก่อนเพื่อนอยู่ก่อนเดี๋ยวผู้ตัดสินครับอยู่ก่อนครับเดี๋ยวถามโค้ชก่อนว่า จะเล่นแบบไหนเป็นไปไม่ได้หลักการส่งมีอยู่4ข้อ ข้อที่1ต้องแม่นยำ2น้ำหนัก3จังหวะ4มุม นะครับเอาส่งก่อน เอาส่งก่อน เข้า ส่งปุ่มฟุตบอลไม่มือส่งให้เข้าตอนนี้มาถึงดูประตู ท่าทาง เหมือนการให้บอลท่าทางต้องสลับสลวยให้บอลทำไงจับบอล ไปมา ครับรับปั๊บวิ่งมาวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งเร็วอ้อมเลยได้กำลังนี่ส่งมาเริ่มมาไปให้เริ่มฮบฮบเอาโยนซ้ายมาให้แต่ละตำแหน่งนี่คือรายละเอียด ส่วนใหญ่โค้ชจะไม่ค่อยพูดตรงนี้ รายละเอียดในการเล่น พอให้เล่นแบ็คขวาเล่นไปเล่นมาไปเล่นเซนเตอร์แล้วไปเล่นปีกแล้วไม่ใช่ระยะไกลพื้นที่แล้วต้องดูด้วย มันจะไปต่อเรื่องของพื้นที่การดูการจะไป support คือการช่วยเหลือกันโอเคนะครับดูพื้นที่ด้วยไม่ใช่เล่นไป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 อยู่ตรงนี้เลยพวกเบอร์เลยให้ได้ คิดต้องคิดครับเวลาเล่นต้องคิดเอาใหม่เริ่ม active หน่อย active
กลับแล้วครับ หลังจากซ้อมอย่าง สมบุกสมบัน เที่ยงครึ่งครับ เลิกซ้อมตอนนี้ จะกลับ
แม่มีแต่คนไปยุ่งกับรถแน่